ย้ายอีกแล้วครับผม เราจะทำการย้ายไปที่ตำบลลำดวนครับ บ้านอะไรเนาะพี่น้องเนี่ย ลืมบ้านเจ้าของ บ้านขามโคกโพครับ เนี่ย กับพิกัดใหม่ของพวกเราครับ ลักๆ ระวังสายไฟเด้อ ดูสายไฟเด้อ กับเจ้า XCMG E 215C ครับ อาจารย์ปอนครับ โต 12 ครับผม นี่ฮะ โอ้โห โอ้โห พวกเราย้ายยังก็ว่าเล่นครับ เพราะว่าหน้างานพวกเรานี่อยู่ประมาณอาทิตย์หนึ่งครับผม ต่อหนึ่งแปลงครับ แล้วก็ทำการย้ายครับผมเนาะ อันนี้เราก็ย้ายไปพิกัดใหม่ครับ โคกหนองนา 3 ไร่เหมือนเดิมครับผม กับทีมงานสุรัตน์ขุดโคกหนองนาครับผม ใจเย็นมากครับอาจารย์ปอน ถือว่าสุขุมรอบคอบครับ กับการขึ้นรถเราต้องระมัดระวังที่สุดครับนะฮะ ระวังเด้อ ระวัง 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 เบาๆ ออกเสียงกันเด้อ ออกเสียงกัน เบาๆ เบา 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 แป๊บนึงนะครับ ต้องระวังนิดนึงเพราะว่ามันใหญ่ด้วย อันตราย เบา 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 เหยียบระวังก่อน ระวังเด้อ ปอน ปอน เบา เบา ต้องระวังครับ พวกเราต้องระวัง รถเราใหญ่ครับผมเนาะ 21 ตันครึ่งครับผม กับเจ้า XCMG E 215C ครับ อาจารย์ปลั๊กครับ ระวัง ระวังข้างบน ปลั๊ก ปลั๊ก เดี๋ยวรถไปกับปลั๊ก เอ้ย เอ้ย เอาละ ใครจะขึ้นข้างบนทีนี้ สายไฟอ่ะ เอาไปนี่ก่อน บอกรถ ปอน ปอน เดี๋ยวปอนสั่งปอนไปแห่งขับรถต้น คอยเติมปอนรับ อันตรายครับผมว่าผ่านหมู่บ้านครับสายไฟเยอะมากครับเดี๋ยวจะให้ บอลระวังระวัง บอลอยู่ทางเทิงกันเด้อ เดี๋ยวผ่านหมู่บ้านก่อนนะพี่ไปส่ง ไป เรียบร้อยครับผมกับ เดี๋ยวขับรถตามครับ นี่ฮะฝีมือครับผมอาจารย์ปอน ถือว่าฝีมือโอเคมากครับน้อง ใช้ได้ฮะ ตามไปครับผมเนาะ ย้ายที่ทำการอีกรอบครับ โอเคครับกับทีมงานสุรัตน์ขุดโคกหนองนาครับกับน้องหน่วยที่2ของเราครับอาจารย์ปอนครับ แล้วก็ อาจารย์ปลั๊กครับ อาจารย์ปลั๊กสายย้ายครับผม ช่วงนี้ต้องย้ายที่ทำการบ่อยครับเพราะว่าตอนนี้พรุ่งนี้เช้าก็ต้องเย็นนี้เสร็จก็ย้ายลงนี้เสร็จก็เอารถเทรลเลอร์นี้ไปที่พระพลาชัยครับเพราะว่ารถSK 200 SM อาจารย์เจตน่าจะเรียบร้อยแล้วครับผมเพราะว่าเราต้องย้ายไปอีกบ่อนะครับเนาะ พรุ่งนี้ถ้าได้ลงทำการช่วงแต่เช้าๆก็วันครึ่งก็ได้ย้ายฮะเราต้องเจาะไปนู่นเลยนะครับเพราะว่าตรงนี้น่าจะอยู่สักอาทิตย์หนึ่งครับ ทางมันก็ได้ย้ายบ่อยครับเพราะว่าเป็นแปลง1ไร่ครับเราได้ย้ายทั้งคูโบต้า U55 แล้วก็เจ้า SK 200ครับผมเนาะ ตรงนี้เราผ่านหมู่บ้านครับ ก็ชุมชนครับก็ต้องระมัดระวังอย่างยิ่งครับเพราะว่าสายไฟมันต่ำครับอันตรายเนาะ เส้นทางฮารุโฮด ทำมาหากินของพวกเรา ว้าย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 อสม อาจารย์ปลั๊กสายโหดหรือว่าช่างปลั๊กนะครับคือทำได้ทุกอย่างครับขับแมคโครก็ได้ครับขับเทรลเลอร์ก็ได้ซ่อมได้ทุกอย่างครับเพิ่งเอาเทรลเลอร์ไปทำมาครับพวกเพลาข้างน่าจะมีปัญหาครับผมก็เลยว่า ไปทำเพลาข้างมาครับเนาะ เพราะว่ารถเราต้อง เตรียมไว้ตลอดเวลาครับเราต้องย้ายตลอดเวลานะย้ายรถหนักครับเนาะ ย้ายรถหนักตลอด อาจารย์ปลั๊กนี่คือขับได้ทุกอย่างครับไม่มีงี่เง่าครับเนาะทำงานได้ตลอดครับมีทุกอย่างมีเทรลเลอร์ขับได้ครับเทรลเลอร์ยาวก็ขับได้ครับ รถ10 ล้อรถพ่วงขับได้หมดครับ ช่วงนี้เราทำงานโคกหนองนาก็ ต้องเป็นคนเคลื่อนย้ายรถแล้วก็ดูแปลงครับผมเพราะว่าน้อง ต้องไปดูแปลงหน้างานว่าตรงไหนตรงไหนครับ แล้วก็มาขับรถไปย้ายครับนี่นะครับคือหน้างานของพวกเรา ก็มีอุปสรรค เป็นเรื่องปกติครับผมเนาะกับทีมงานสรุปของนาครับเนาะ สายไฟเยอะฮะ เป็นเส้นทางใน ชุมชนฮะ ฝากกดไลค์กดแชร์ทีมงานสำหรับขุดโคกหนองนาครับเนาะก็คลิปนี้ก็เอาแค่นี้ครับเนาะ คลิปนี้ขออนุญาตจบเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ